Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับ อยู่กับช่องบุญส่ง ไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้นี่ครับเป็นเพื่อน หมูครับหมู วันนี้กินหมูครับ กินหมูย่างนะครับ อ่าเป็นสันคอกับ สันคอกับอ่าสามชั้นนะครับ อ่าหนึ่งโลนะครับรวมกันนะ ประมาณหนึ่งโลอ่าอันนี้สามชั้นนะครับ อันนี้คอสันคอหมู อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหมักก่อนนะครับหมักก่อนที่จะเอาไปย่างนะครับ เครื่องเครื่องที่จะหมักนะครับก็ง่ายๆครับวันนี้ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ กระเทียมอ่าพริกไทยนี่เป็นพริกไทยดำ นะครับ แล้วก็ซอสนะครับปรุงรสนะซอสปรุงรสแล้วก็หอยเอ่อซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวนะแค่นี้ครับง่ายๆนะครับ ผงนัวนิดหน่อยอ่ะโอเคเราไปตำ กระเทียมก่อนเลยนะครับ ตำกระเทียมกับพริกไทยก่อนนะครับ พอดี รากผักชีไม่มีนะครับก็ไม่ใส่ครับเอาเท่าที่มีในครัวเรานะเพราะว่า ตอนนี้ ฝนโปรยปลายนะขี้เกียจออกไปซื้อนะครับ ตำให้แหลกก่อนนะครับ ก็แหลกนะครับ ประมาณหนึ่งนะ ใส่ตามใจชอบครับใครชอบหอมมาก หอมน้อยแล้วแต่นะครับ ใส่ลงไปเลย ครับ สูตรง่ายๆครับวันนี้นะครับ ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับ ซอสปรุงรส ใส่ลงไปเลย สองช้อนสามช้อนนะครับ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อน ซอสหอยนางรม อ่ะที่ใส่เยอะหน่อย ซอสหอยนางรมสามช้อนนะครับ ผงนัว ผงนัวนิดหน่อยนะครับ ยำนะครับคลุกเคล้า อย่างเข้ากันนะครับ เข้ากันแล้วนะครับจะ ใช้ ซีลนะครับ ซีลแล้วก็หมักทิ้งไว้สักประมาณ สองชั่วโมงนะครับ นะสองชั่วโมงหรือใคร เร่งด่วนก็สิบห้านาทีก็พอนะผมเอาไปกินตอนเย็นนะ ก็สัก สองชั่วโมง เดี๋ยวพี่น้อง อ่ะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ สองชั่วโมง เดี๋ยว สองชั่วโมงแล้วค่อยมาย่าง ให้เพื่อนๆฟังให้เพื่อนชมอีกทีครับ อ่ะนะครับพี่น้อง หลังจากที่เราหมักหมูไว้ได้ สองสามชั่วโมงแล้วนะครับอ่าทีนี้เราก็จะมา เตาถ่าน เพื่อจะย่าง หมูนะ บรรยากาศ เสียงน้ำไหลนะครับเนี่ยพี่น้อง บรรยากาศตอนเย็น สี่โมง สี่โมงเย็นแล้วครับ ทาน พี่น้องถุงละยี่สิบ นะ จริงๆมี หม้ออบลมร้อนลมร้อนอยู่นะครับแต่ว่า มันจะไม่ได้กลิ่น อะไรนะไม่ได้กลิ่นถ่านเนาะ ย่างหมูมันต้องใช้ ถ่าน ใช้ถ่านแล้วมันจะหอม มันต้องมีควัน หอมควันไฟ น้อยๆเล็กๆนะ หอมๆ จุดเตาถ่านก่อนนะครับพี่น้อง ใช้ นี่ฮะน้ำมันพืชเหลือใช้เนาะ น้ำพืชเหลือใช้นะแล้วก็ จุ่มนิดหน่อยนะครับ ลงไปเลย ติดยากนิดนึงนะ เพราะว่า ถือกล้อง อ่า อุ้ยร้อนร้อน ร้อนเหมือนไฟเลย ใช้น้ำมันพืชกับกระดาษทิชชู่เนี่ย หอมนะครับหอมน้ำมันพืช แล้วก็ควันไม่เยอะด้วย ติดง่าย น้ำมันพืชเพื่อนๆอย่าทิ้งนะครับหาภาชนะเวลาที่เราทอดเสร็จนะ หาภาชนะใส่ไว้นะครับอย่าไปทิ้ง ก็รอเดี๋ยวเราให้ติดสักพักนะครับ แล้วเราค่อยมาย่างกัน มันต้องไฟอ่อนเนาะย่างหมู โอเค เดี๋ยวรอไฟติดครับ อ่าโอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ถ่านเริ่มติดดีแล้วนะครับเราก็ เอาถ่านใส่กบกันหน่อยนะครับ เออเอาขี้เถ้าถ่าน พูดผิดพูดถูกเอาขี้เถ้ากบนะครับ ไม่ให้มันแรงเกินไป ไม่งั้นหมูเราจะไหม้ก่อนสุกนะครับ ไฟมันแรงเราเอาสันคอลงไปก่อนนะครับ น้ำมันไม่ค่อยเยอะ เราสามชั้นลงไปเนี่ย ลุกแน่ๆ คอ โอเค ตอนนี้ถ่านยังแรงอยู่นะครับค่อยๆย่างเราต้องกลับหน่อยนะครับ ค่อยๆย่างไปนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูตอนสุก ไปแล้วกันเนาะ อ่ะตอนนี้ก็ อ่าอันนี้สันคอเหลือง เหลืองอลามแล้วนะครับเหลืองกำลังน่ากินนะครับเดี๋ยวให้มันแห้งๆ กว่านี้สักหน่อยเนาะ อ่ะจังหวะที่รอนะ มาชนแก้วพี่น้อง น้ำชาน้ำชา อ่า ชื่นใจชื่นใจ อ่ะเดี๋ยวมาดูตอนที่ มันสุกพร้อมกันหมดแล้วเนาะ มาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งมายั่วน้ำลายกัน อ่ะมาถึงคิวสามชั้นนะครับพี่น้อง ดูควัน <laughs> ทั่วไปหมดนะครับ ไม่เป็นไรเนาะแล้วก็ พยายาม อย่าให้มันลุกลุกก็เอาขี้เถ้าใส่นะ กลับบ่อยๆอ่ะย่างต่อไปครับพี่น้อง อ่ะเหลืออีกสองชุดอ่ะชุดนี้เสร็จเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเสร็จละ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับตอน อ่ะครับก็โอเคครับพี่น้องนะครับ เสร็จแล้วนะครับหมู สันคอหมูกับหมูสามชั้นย่าง อ่าเสร็จแล้วนะพี่น้องอ่ะมากินข้าวเย็นด้วยกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ไม่ได้ทำน้ำจิ้มให้ดูนะครับวันนี้ จะมืดแล้วครับ แสงเริ่มจะหมดนะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับดู นะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ